บางท่านแนะนำว่าให้ใช้อสุภกรรมฐานเพื่อแก้ไข จะดีหรือไม่อย่างไรครับ
นั่นว่าอย่างไงไม่ฟังไม่ทัน
บางท่านบอกว่าให้ใช้ อสุภกรรมฐานในการแก้อารมณ์นี้ จะได้ผลเพียงไรหรือไม่
เพราะนั่นนะอย่างที่เป็นใน บุพภาค ใช้อสุภกรรมฐานเห็นความไม่งาม ในวัตถุของกามารมณ์ มันก็ช่วยได้ แต่เรียกว่าเป็นวิธี ที่จำเป็นสำหรับคนบางคน พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องนี้ โดยตรงว่าอสุภะ เป็นบุพภาคของอานาปานสติ เพราะถ้าทำอานาปานสติอันละเอียดสุขุมได้ เรื่องกามารมณ์มันก็ไม่มี นั่นมันจะยกเว้นพิเศษคนบางคนที่เป็นราคะจริตผิดปกติ ในพวกจริตทั้งหก คนพวกนี้ควรจะตั้งต้นมาจากอสุภกรรมฐาน แน่นอนดี เป็นอุบายที่ดี เฉพาะคนที่มีปัญหา เป็นราคะจริตในนิสัย ควรจะตั้งต้นด้วยอสุภกรรมฐาน แต่ถ้ามันไม่มีปัญหานี่หรือคนปกตินี่ก็ ทำอานาปานสติ แล้วกระโดดไปทำอนัตตานุปัสสนา เรื่องไม่มีตัวตน อันนี้แก้ปัญหาทางราคะจริตได้มากกว่า แก้ราคะจริตด้วยอสุภกรรมฐานก็ได้ผล แต่ว่าที่ดีกว่าเหนือกว่าเก่งกว่านั่นก็คือ อนัตตาสุญญตานะ เห็นความไม่มีตัวเห็นความเป็นมายา แห่งอายตนะภายในอายตนะภายนอกและเวทนา ตัณหาล้วนแต่เป็นของหลอกลวงเป็นมายา กามารมณ์เป็นเพียงความบ้าวูบเดียวบ้าวูบเดียวนี่ มันก็ลดไปลดไป แล้วแต่คนไหนจะเหมาะ ถ้าเหมาะที่จะต้องใช้อสุภกรรมฐานก่อนก็ดีเหมือนกัน จัดเตรียมมาแล้วจึงมาค่อยมาเข้าระบบอานาปานสติ ก็รีบเจริญอนัตตานุปัสสนาให้มาก คืออนิจจานะอนิจจตาทุกขตาอนัตตานี่เห็นไหม ข้อนั้น กำจัดความรู้สึกทางกามารมณ์ได้ เฉียบขาดและรุนแรงกว่า